สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นรายการใหม่นะคะ ที่ใหม่จะทำคลิปเป็นคลิปแรกเลยนะคะ รายการนี้ชื่อรายการว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวที่ไหนคือที่นี่ ที่นี่คือที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
และทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน ขออุบไว้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆพาไปดูพร้อมกันค่ะ ทริปนี้ใหม่จะมาเล่าเรื่องราวทั้งประสบการณ์ การเดินทาง และบรรยากาศการท่องเที่ยว ในประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ประเทศไทยมากๆ บินแค่สองชั่วโมงนิดๆเองค่ะ
มันต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงอะสวยมากๆเลยอะ รถไฟมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ทริปนี้คือ Mai in Singapore ตลอดระยะเวลา สาม คืน สี่ วัน ใหม่ไปที่ไหนบ้าง กินอะไร เจออะไรบ้าง มีทั้งมุมเที่ยว มุมถ่ายรูปชิคๆ และบรรยากาศที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินซางฮี แล้วก็กำลังจะไปที่ตม.ซึ่งที่สิงคโปร์ฝั่งขาเข้าเขาจะมีบริการ submit เอกสารแบบดิจิตอลหรือที่เรียกว่า เอส จี Arrival Card ซึ่งจะเป็นเครื่องอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ ช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องกรอกใบตม.กระดาษด้วยค่ะ
อ้าววิดีโอเฉยเลย วิดี ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตก Jewel นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เราเดินมาตามป้ายบอกทางไปน้ำตก Jewel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์นี้ไปกันค่ะ
ด้านหลังนี้เองนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยอะ ทุกคนมาเพื่อสิ่งนี้ ตอนนี้ที่เรามาถึงนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ หรือแบบช่วงเที่ยงๆเลยนะคะ แดดกำลัง ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่น้ำตก Jewel เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลัง
น้ำตก เอช เอส บี ซี Rain Vortex ที่ Jewel Changi Airport เป็นน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลก สูงประมาณ สี่สิบ เมตร ถือเป็นแลนด์มาร์คเด่นของสนามบินซางฮี ที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมล้ำสมัยอย่างลงตัว ในช่วงกลางคืนก็จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียง แต่ทริปนี้จะยังไม่ได้ดูไว้โอกาสหน้านะคะ
ซ้ายมือของใหม่นะคะ ก็จะเป็นราง รถไฟฟ้านะคะ ที่วิ่งผ่านตรงอุโมงค์ด้านนี้นะคะ วิ่งผ่านน้ำตกด้วย สวยมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างดีกว่า นี่ เป็นแบบ น้ำตกอวกาศอะทุกคน มันเป็นเหมือนหลุมอวกาศอะ ตรงเนี้ย เออ มันต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงอะ สวยมากๆเลยอะ รถไฟมาแล้ว นี่รถไฟออกมาแล้ว และจากน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันข้างในห้างนะคะ ที่นี่ก็คือมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะ ได้อะไรกินมื้อนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาแห่งหนึ่ง ชื่อร้านอะไรนะคะ
เฮติ เฮติ
เอที
เฮติที่
เอที
หรือว่าเฮติค่ะเฮติ
เฮติด้วยเหรอ
ที่
เฮทีนะคะ และเมนูที่เราได้วันนี้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปรถไฟฟ้านะคะ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที จะอยู่ตรง เอ่อ Terminal สองนะคะ คือเดินออกมาที่ Terminal สอง แล้วก็ลงลิฟต์มานะคะ ใต้ดิน เดินไปที่ เอ็ม อาร์ ที ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอาจูเนียนะคะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะไป Check-in ที่โรงแรมที่เราพักนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูโรงแรมที่เราพักกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปเลย ตอนนี้เราลงมาที่ทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่พักนะคะ ประมาณ แปดนาทีไปเลย ตรงนี้มีร้านผลไม้ด้วยนะคะ หนึ่งถึงสองเหรียญต่ออะไรอะ ต่อโลหรือต่อลูกไม่แน่ใจ นี่ตรงนี้ นี่ร้านผลไม้บ้านเขานะคะทุกคน หนึ่งเหรียญตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหก นะคะตรงนี้ก็คือย่านที่เราพักนะคะ เป็นย่านโรงแรม ตรงนี้ทาวคือคีรังนะคะ เรียกเป็นทาวเนาะ เออ น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้สอบถามความรู้สึกของเพื่อนๆ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ ร้อนมากเลย สนุกค่ะ
หนาวไหมคะ
แต่ว่าอากาศร้อนนะคะ
ร้อนมากๆเลย
ถามได้นะอยากตอบ
<laughs> หนาวมาก <laughs>
หนาวมาก หนาวจนเหงื่อแตก หนาวหิมะเกาะหน้าแล้ว
<laughs>
โอเค ถึงโรงแรมที่พักเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในโรงแรมนะคะ แล้วก็กำลังมา Check-in กันนะคะ มีเลขมงคลมากเลย ศูนย์สองสองแปด Let's see ว้าว เป็น two bed ค่ะ เอ้า อ้าวห้องกูเหรอ ว้าว ใกล้กันเลย ใกล้กันเลย อันนี้รีวิวรีวิว ว้าว ว้าว อันนี้เข้ามารีวิวห้องเพื่อนนะคะ เป็น king bed one bed เอ้ยเป็น one bed king size นะคะ ว้าว ห้องกว้างอยู่นะ ตรงนี้เปิดไฟ จุ๊บจุ๊บ นี่ เออ ได้อยู่นะ โอ้มีโต๊ะทำงานให้ด้วย เลิศมากเลย นี่มาเยี่ยมชมห้องเพื่อน นี่ มีทีวีให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว ไปดูห้องเราไหม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโรงแรมนะคะ เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงแรมที่เราพักนะคะ ก็ชื่อโรงแรม แปดสิบเอ็ด เอ่อ Premier Star นะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไมค์ขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ชิงช้า ชื่อว่าอะไรคะ
Singapore Flyer ค่ะ
Singapore Flyer นะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะ ก็จะแยกไปที่ ไปไหนคะ
ไปแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ไปแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ เราก็จะแยกกันนะคะ เป็นสองกลุ่มนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราก็ไปหาอะไรทานก่อนนะคะ เพื่อที่เติมพลัง เติมพลัง
เริ่มต้นด้วยข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่แดงนะคะ หรือว่า roast chicken rice นะคะ
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็มีข้าวมันไก่แบบธรรมดา นี่สีเหมือนบ้านเรานะคะ นี่ข้าวมันไก่แดง ก็ไม่แดงนะ
มันไม่เหมือนในรูป ไก่
Yes <laughs> แล้วทุกคนก็จะ ถ่ายรูปก่อน ชนเหรอ เดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวนะคะ อันนี้ก็จะมี
นี้จะเหมือนซีอิ๊วดำบ้านเราแต่มันจะออกรสเค็มนะคะ
มีซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วเปรี้ยวปะ
อันนี้ก็จะออกแบบ เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเลย
สีส้มก็จะเปรี้ยวเผ็ดนะคะ อ่ะ ลอง ลองกินให้ดู <laughs> ไปเพื่อนรีวิว งำ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ รถบัสนะคะ สายหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ไปกัน รถบัสของเขาก็คือขึ้นด้านหน้าลงด้านหลังนะคะทุกคน ก็จะเป็น step เดียวกันหมดเลย เดี๋ยวเราจะไป Singapore Flyer กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลง รถบัสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อสถานีเอ่อเอสพนาดนะคะ ทางออกเอ่อ D
Exit D ค่ะ
ทางออก D นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ Singapore Flyer กันค่ะ Flyer Flyer ตัวเธอนั้นร้อนเป็นไฟ <laughs> สวยเกินอ่ะ นี่นะคะ Singapore Flyer อยู่ข้างหน้าเรานี้เองนะคะทุกคน นู่น ลิบลิบ โอ้ย เราจะเดินไปกัน คือถ้าใครมาที่สิงคโปร์นะคะ ก็ การเดินนี่ถือว่าเป็นแบบอะไรที่ธรรมดามากๆเลยนะคะ คือ ต้องเดินอ่ะ เออ แล้วก็แบบชมบ้านชมเมืองเขาไปเนาะ ชมวิวข้างทางไป แล้วก็คนที่นี่นะคะ ทุกคนก็คือนิยมปั่นจักรยานกับเดินเนี่ยแหละค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Singapore Flyer เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะ
Singapore Flyer ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ริมอ่าวมารีนา สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร หรือเทียบเท่าตึก สี่สิบสอง ชั้น
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ Singapore Flyer นะคะทุกคน ก็คือเราขึ้นมาก่อนเวลา สามารถที่จะขึ้นมาก่อนเวลาเพื่อที่จะเดินดูแล้วก็เที่ยวชมรอบๆก่อนที่เราจะขึ้นไปอย่างแคปซูลตรงนั้นได้นะคะทุกคน
ชมวิวสิงคโปร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาในแคปซูลปรับอากาศสุดสบาย เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวสุดอลังการทั้งกลางวันและกลางคืน ที่สามารถมองเห็นแลนด์มาร์คที่สำคัญทั่วเมือง และในวันที่อากาศดีๆนะคะ สามารถมองไปเห็นประเทศมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียได้เลยแหละทุกคน
เราเราขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะมาดู sunset นะคะทุกคน สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
แล้วนะคะ
อุ้ย lucky number หนึ่งเก้าเจอเลขหนึ่งเก้าอีกแล้วอะ nineteen is lucky number very good. ตอนนี้สิงคโปร์เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะทุกคน ใช่เขามืดช้าไง นี่ แล้วก็ จาก Singapore Flyer ตรงนี้นะคะ มองลงไปก็จะเป็นสะพานยูริกนะคะ วิวดีมากๆเลยอะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตึก Marina Bay Sands นะคะ อืม เก๋มาก
นี่แคปซูลที่เราเห็นนะคะ เป็นแคปซูลด้านบนเรานะคะทุกคน ตอนนี้แบบ Singapore Flyer เริ่มแบบเปิดไฟแล้วอะ เออมันเป็นเป็นอีก feel หนึ่งจริงๆเลยนะคะ ถ้ามาช่วง sunset อะถือว่าแบบคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคนเราก็จะได้เห็นแบบวิวตอนกลางวันแล้วก็ช่วงเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะมืดนะคะ อืมจะครบรอบเราแล้วทุกคนไม่อยากลงเลยอะ ลงมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ Singapore Flyer หนึ่งรอบนะคะสามสิบนาทีเป็นสามสิบนาทีที่รู้สึกยังไงบ้างคะคุณคุณแม่
เออก็ก็คุ้มนะคะก็ได้ภาพสวยๆวิวสวยๆค่ะ
เลิศมากเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีผู้จะมาเดทที่นี่ไหมคะ
ก็อาจจะให้มาแบบเป็นแบบโต๊ะดินเนอร์อะค่ะ
โอ้ยเลิศมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เราจะ walk นะคะไปเรื่อยๆนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องหาของกินแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อโอเค ตอนนี้ก็คือลงจาก Singapore Flyer มาก็คือหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านล่างนะคะ ไปกัน
และแล้ว Day one ก็ปิดทริปเรียบร้อย เดินทางกลับที่พักไปพักพลังกันก่อนค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ Day ทู อย่าลืมมาตามกันนะคะ